คงถึงเวลาที่ฟ้าขีดไว้ให้น้องฮักเขา สู่ขวัญเคียงเงาเป็นคู่บ่าวสาว ผูกแขนป้อนไข่ คงถึงเวลาที่ฟ้าเพิ่นเขียน ให้อ้ายเฮ็ดใจส่งทางน้อง ทั้งน้ำตา ด้วยความยินดี กล่องของขวัญที่อยู่กับอ้าย มันเป็นกล่องของเขาคนนั้น อ้ายคงหมดสิทธิ์ฝัน ถึงฮักน้องส่ำใด คงถึงเวลาที่ฟ้าขีดไว้ให้น้องฮักเขา สู่ขวัญเคียงเงาเป็นคู่บ่าวสาว ผูกแขนป้อนไข่ คงถึงเวลาที่ฟ้าเพิ่นเขียน ให้อ้ายเฮ็ดใจส่งทางน้อง ทั้งน้ำตา ด้วยความยินดี